มาอีกแล้วครับนะมาตัดผมนำพี่เอาล้อๆพี่ ทรงผม คนทำมาหากิน มีแต่ไปกรีดยางบ่ค่อยมีเวลาเอาคือเก่า
คือเก่าครับ
ต่ำนิดนึงเนาะ
ครับผม
ข้างล่างเป็น หลักไส้เหมือนเดิม
ครับผม
จัดไปครับผม เอาละครับบาทนี้ช่างก็มาเริ่มสร้าง guideline นะครับทรงเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเขาเอิ้นเปิดข้างล่างนิดนึงแล้วก็ทางหลังคอมมานะพี่น้องนะลากใส่ ผิวๆนะพี่น้องนะ ลูกค้ากะ มาตัดนำตลอดนะครับผมนะมันก็เป็นช่วงที่เคยชินแล้วนะทุกคนนะก็ออกแบบให้ ตัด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 เล็ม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 ซับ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 ไปนะครับเอาจนกว่ามันจะผิวๆงามๆพี่น้อง ค่อยแต่งไปทีละน้อยเพราะว่างานลากไส้มันต้อง ตัดดีๆนะครับผมมันต้องค่อยๆเบิ้งค่อยๆเงียง ค่อยๆเล็มครับเพราะว่ามันจะออกมาแบบสวยๆผิวๆนะพี่น้องเนาะอาบน้ำออกมาแล้วมันจะได้ โอเคโอเคเลย